สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะ และก็มีเพื่อนๆแนะนำมาคลิปก็เพิ่งลงมาเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะคะก็เป็นคลิปสัมภาษณ์น้องหยิ่นน้องวอจากทางRabenda
ค่ะ
Magazine นะคะ ก็ ไปดูกันว่าเขาจะคุยกันเรื่องอะไรยังไงนะคะ เพราะว่าคิดถึงเหลือเกิน WXY ก็จบแล
ใช้
ว่ ไม่ก็แบบมาตามดูสัมภาษณ์กันแล้วหวังว่าจะแบบเขาสัมภาษณ์เรื่องแบบซีรีส์ใหม่หน่อยอยากรู้
อ๋อ อ๋อว่าไปถึงไหนแล้วค่ะใช่ค่ะ
ไปถึงไหนแล้วโอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูเลยค่ะ ไปค่ะ ลาเบนดา
ครับขอต้อนรับนะครับสองนักแสดงคู่จิ้นอีกคู่หนึ่งที่เรียกว่าเป็นคู่จิ้นที่ทรงอิทธิพลในยุคนี้นะครับน้องหยิ่นน้องวอร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะครับต้องบอกว่า
ครับ
นางก็ขำ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่วันนี้ทั้งคู่ให้เกียรติร่วมงานกับทาง
ใช่นางก็ขำ
Rabenda Magazine วันนี้เป็นไงบ้างครับกับการถ่ายงานในวันนี้ฮะ
ก็ แฟชั่นเนี่ยฮะแปลกใหม่
แฟชั่นนะครับ
ไม่เคยได้ลองแฟชั่นจ๋า
ว้าย
ครับ
มากมาย
ครับผม
อันนี้ก็จ๋าอยู่
มือพี่หยิ่นมือ
ครับ มีคำกล่าวคำหนึ่งที่เมื่อกี้พูดไปบอกว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นคู่จิ้นผู้ทรงอิทธิพลในยุคนี้รู้สึกยังไงกับคำพูดนี้บ้างฮะ
หวานเนาะ
รู้สึกเขินครับ
อาจจะเกิน
<laughs> เกิน
เบอร์ไปหน่อย
เกินไปนิดนึงครับ
อาจจะเกินอยู่
อยากให้ย้อนเล่านิดนึงครับถึงวันแรกที่ทั้งคู่ได้เจอกัน
วันแรก โอ้โห นานมาแล้วครับ ผมก็
เออไม่รู้ใช่วันแรกปะวะอันนั้นอะ
<laughs>
ยังไงครับเป็นวัน
น่าจะใช่วันแรกครับที่เราเจอกันก็คือ เป็นการนัดกินข้าวกันในกลุ่มแบบคนในค่ายก็จะมีเด็กในค่ายแล้วก็มี
ครับ
ผู้จัดการนะใช่ใช่นักแสดงในนั้นครับก็มากินด้วยกันแล้วก็น่าจะเป็นครั้งแรกที่เจอกันครับ
นักแสดงในโปรเจกต์นั้นดีกว่า
คือหลังจากวันนั้นคือก็ได้ร่วมงานกันเลยหรือเปล่าครับหรือว่ายังไงเอ่ย
อืม
ไม่ครับมันแค่มาเจอกันตอนเย็นใช่เป็นแค่มาเจอกันตอนเย็นแบบกิน
มันแค่เป็น first meet อ๋อ
ใช่
ข้าวแบบคุยนิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบแยกย้ายให้เจอกันก่อนแค่นั้นเองฮะ
อ๋อครับ ได้ยินมาว่าทั้งคู่เนี่ยสนิทสนมกันมากเลยนอกจากการทำงานเนี่ยทั้งคู่มีการปรึกษาเรื่องราวในชีวิตของตัวเองยังไงบ้างครับ
ส่วนมากเรา ก็คุยรวมๆกันนะ
เสื้อเป็นอะไรอะเสือดำ
แบบปรึกษาก็เรื่อง
กับม้าลาย
ทั่วไปแหละครับทั่วไป
ครับ
อืม
ปัญหาต่างๆเป็นการทำงานบ้างส่วนตัวบ้างอะไรเงี้ยแต่ส่วนมากก็ เวลาคุยก็ไม่ได้คุยแค่สองคนก็จะมีคนที่แบบ สนิทอีกเงี้ยก็แบบเป็นคุยเป็นวงอะครับ
ครับ
ประมาณนั้น
คุยได้ แทบทุกเรื่องอะครับก็คือ เรื่อง เที่ยวเรื่องอะไรเรื่องเงินก็คุยครับเกี่ยวกับ
อ๋อครับผม
อืม
วิธี วางแผนเอาไงดี อะไรเงี้ยครับ
ครับได้คือทั้งคู่เนี่ยคงได้มีโอกาสทานข้าวกันบ่อยๆแล้วแหละ อยากให้พูดถึงเมนูโปรดอ่ะน้องวอพูดถึงของหยิ่นก่อนปกติชอบทานอะไร
ของหยิ่น มีหลายเมนูที่เขาชอบนะครับก็จะเป็น
ครับ
ก็จริง
ก็มีสเต็ก
อ่า
เนื้อ
ฮะ
ใช่สเต็กเนื้ออะไรวะ
อืม
อืม
ไรเอะ
ได้หมดเลย
ได้หมดแต่ว่า ที่แบบชอบแล้วก็เราลองด้วยกันอะไรเงี้ยไปร้านก็เปิดเมนูก็จะเป็นแบบร้านสเต็กก็จะเป็นสเต็กแบบลองอะไรวะเขาเรียกว่า
คนละเมนูเหรอ
ไม่ไม่ไม่ ชื่อแปลกๆอ่ะเราจะชอบลอง
อ๋อไม่รู้ว่าเจอ
ไอ้ว่าสเต็กแบบชื่อแปลกๆอะไร
อ่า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 
เอามาลองดูดีกว่า
แล้วอย่างยินนะฮะ
แต่อย่างเรากินคล้ายๆกันพอสั่งเนื้ออย่างเงี้ยก็จะไม่สั่งที่เนื้อเหมือนกัน
อืมแล้วก็
ก็จะเป็นเนื้อคนละชื่อแต่เอามากิน
อ๋อ เอามาแบ่งกัน
ใช่
ด้วยกัน
อ่า
ไม่รู้แหละชื่อนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้
เออไม่รู้มันอะไรแต่เอามาก่อน
แล้วยินรู้ไหมฮะว่าปกติวอชอบทานอะไร
จะคล้ายของผมมากเลยนะถ้าเนื้อก็กินเหมือนกันกินกินโอ้โหเขาจะชอบแบบให้ผมสั่งก่อนแล้วก็เออเอาเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิด
ครับ
เขาชอบเลยเขาจะชอบปลาครับ
อืม
เวลาแบบไปเจอปุ๊บเขาจะเล็งปลาที่เขาไอ้นี่ไปแหละอันนี้ปลาอะไรดีนะอะไรเงี้ยจะมีปลาประจำร้านแต่ละร้านที่แบบร้านนี้เป็นปลานี้อะไรเงี้ยก็ พอเข้าร้านปุ๊บอ่ะ แล้วลองสั่งปลาสักอันดิอะไรเงี้ย
อืม
แล้วปกติชอบทานอาหารเกี่ยวกับอาหารสุขภาพไหม
อ๋อ
อืม
สุขภาพเหรอครับ
ใช่
อย่างเช่นผักพืชผักอะไรเงี้ย
ผักอาหารคลีนอะไรอย่างเงี้ยทานไหม
ช่วงนี้
มันทานได้อะครับแต่ว่าถ้า ส่วนมากก็ไม่
ใจชอบตรงเนื้อ
เอาส่วนมากคือสายเนื้อ
อืม
กิน
กินเนื้อกิน
เน้นอร่อยครับไม่
เนื้ออร่อยอ๋อ
เน้น ไม่เน้นว่ามันดีหรือไม่ดีแค่อร่อย
ครับคุยเรื่องทานอาหารมาแล้วอยากรู้เรื่อง Exclusive นิดนึงปกติชุดนอนตัวเก่งของแต่ละคนน่ะ เป็นยังไงใส่ชุดอะไรนอนฮะปกติ
ต้องบอกว่า
ไม่ใส่อะไรเลย
มัน ไม่มีตัวเก่งนะครับ
อ่า
ก็คือใส่
ไม่ตายตัว
มันไม่ตายตัวครับเพราะว่าหยิบตัวไหนใส่ก็
อ๋อเอาง่ายๆสบาย
ผมอะกับหยินอะมันเป็นคนที่ไม่มีชุดนอน
อืม
ไม่ใส่แบบเป็นชุดนอนอะไรเงี้ย
เสื้อยืดกางเกงขาสั้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
เสื้อยืดก็คือชุดนอนกางเกงขาสั้นก็
บ็อกเซอร์
คือชุดนอน
ๆครับ ปกติทั้งคู่เป็นคนชอบเที่ยวไหมฮะ
ชอบครับถ้ามีเวลาครับ
สถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยอันไหนที่แบบ
ทำไมมันดูหวานจังอะดู
คู่ประทับใจเป็นพิเศษ
สีหวานไปหมดเลยอะ
หลายอย่างอะผมไม่อยากโฟกัสว่าเราชอบอะไรมากสุดอะไรเงี้ยเพราะว่าแต่ละที่มันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาถ้าอย่างแบบโซนภาคเหนือก็จะเป็นภูเขาใช่ไหมล่ะอะไรพวกเนี้ยแต่ถ้าอย่างแบบ
อืม
ลงมาหน่อยก็จะเป็นทะเลต่างๆผมก็ถ้าให้เลือกผมก็เลือกไม่ได้แต่ว่าทุกที่แหละที่เป็นธรรมชาติผมชอบหมดเลย
ครับ
อืมครับผม ก็ชอบทุกที่แต่ว่าเรื่องที่เอ่ยที่เที่ยวที่ประทับใจ
ครับ
ที่เราไปด้วยกันผมว่าน่าจะเป็นทะเล เพราะว่าเราได้ทำกิจกรรมเยอะ
อืม
ตอนช่วงไปเหนือไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้แบบ ชมวิวดูอะไรอย่างเงี้ย
อื
มันจะมีกิจกรรม
ม
อ่า
extreme ให้เล่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่าอันเนี้ยมันได้แบบ ลงมือแบบผมเป็นคนชอบตกปลาด้วยไงแล้วได้ตกปลาด้วยก็เลย
อ๋อครับ
เออ
โอเคสนุกดีครับ
อ๋อเขาไปตกปลาด้วยกันเหรอ
อ่ะถ้าน้องยิน ให้เลือก
ไอ้นี่หรือเปล่าที่เขาเพิ่งไปมา
ทะเลกับภูเขาเลือกอะไรฮะ
WXY เขาไม่ได้ตกปลานี่
กระบี่
ทะเลแล้วกันครับดีกว่าดูมี
อ๋อเราก็ไม่รู้เพราะว่าเขาออกเรือ
ไม่แต่เคยเห็นใน
อะไรทำมากกว่า
story น้องแวบๆของน้องวออ่ะเหมือน
มาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับความสุขกันบ้างดีกว่าปกติเนี่ย
เออ
ออกทะลงทะเลเหมือนกันไปตก
ทั้งสองคนมี
อ
ปลาด้วยแหละ
วิธีบริหารจัดการความสุขตัวเองยังไงบ้างในแต่ละวัน
ืม อ๋อเขาไปกับเพื่อนเขาหรือเปล่
บริหารจัดการ
ใช่
อ่าไม่รู้
า
คือ ต้องบอกว่าผมก็ไม่ได้บริหารอะไรขนาดนั้นความสุขคือเรา ผมเป็นคนคิดว่าเราแบบ คือมันเป็นชีวิตแต่มันมีทั้งทุกข์มีทั้งสุขคือเรา บางวันมันไม่สามารถสุขได้ อย่างที่เรา
อืม
control ไว้มันก็ได้มัน ชีวิตมันเหมือนน่าจะเป็นลูกตุ้มอะไรเงี้ย ผมว่ากลางๆมันดีที่สุดถึงเราสุขมากไปสักวันมันก็จะแกว่งมาเป็นทุกข์อยู่ดีก็คือถ้าเกิดมีความสุขก็คือ เข้าใจชีวิตดีกว่าว่ามันก็มีเรื่องที่มัน ไม่เป็นดั่งใจบ้างหรือว่าอะไรเงี้ยก็
อืม
มอง ข้อดีของความทุกข์แล้วก็ มองว่าความสุขมันก็เป็นกำไรแค่นั้น
อืมน้องยินนะฮะ
ไม่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรเหมือนกันนะไม่ได้คิดว่า ทำยังไงให้มีความสุขแต่ละวันถ้างั้นเราเป็น ทำตามเป้าที่เราวางไว้ได้ในแต่ละวันดีกว่าเช่นสมมติ วันพรุ่งนี้ผม plan ที่จะแบบ ออกกำลังกายตอนนี้จะไปที่นี่ไปที่นี่แล้วไปครบตามที่เราวางอะก็โอเคมากๆเลยแต่ถ้าสมมติว่าจะไปที่นี่ปุ๊บอยู่ๆมีอะไรด่วนเข้ามาขัด แบบอ่ะอาจจะเซ็ง แค่แต่แค่วันวันหนึ่งได้กินอะไรอร่อยมันก็โอเคแล้ว
อืม <chuckles>
มา ไปลูกไปหาอะไรอร่อยกินกัน อืมอ่ะ to be continue จบไปแล้ว ให้หายคิดถึง
โอ
นี่ก็คือเป็นเรื่องทั่วๆไปของน้องเนาะว่าแบบ
้ ใช่เป็นแบบไลฟ์สไตล์น้องความคิดน้องอะไรอย่างเงี้ยใช่
กินอะไรชอบอะไร ก็
แต่ดูแบบคือเขาจะแบบพูดมีสาระแหละเพราะว่าเออเออใช่ไม่ได้โบบาอะไรแต่ก็ดูหวานอยู่ดีเออ
มีสาระมีสาระ แต่ชอบเวลาน้องวอทำผมแบบดัดหน่อยๆนะ
โอ้
มันดูน่ารั
ดูน่ารักจริง
กดูแบบปุ๊กปิ๊กดูตัวน้อยลูกแม่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ แล้วแบบ
แล้วพี่หยินนั่งอย่างเงี้ยดูตัวใหญ่เลยอยู่พอน้องคือโอเคน้องอะตัวใหญ่กว่าน้องวอเยอะอยู่แหละน้องหยินอะ
ถูก ตัวสูง
แล้วตัวสูงกว่าแล้วตัวทั้งตัวสูงทั้งตัวใหญ่อะ
อืม อื ม
แล้วพอ น้องวอแบบดัดผมมันมีความว่าก็ไม่แล้วน้องหยินนั่งนี่ก็แบบตัวใหญ่แล้วนั่งแบบ
ดูกระปุกกระปิก เออ
มีน้องวอมีความเขินอะไรบางอย่าง
คือหน้าเขาเขินเนาะหน้าน้องเขิน
หน้าเขาเรารู้สึกว่าหน้าเขามีความแบบ มีความเขินนะไม่รู้เขินอะไร คิดเอาเองอะ
เราก็ไม่รู้อะ
<laughs> คิดไปก่อน
เออ
เผื่อโดน
ใช่ใช่
โอ <laughs> เคค่ะก็เป็น EP 1นะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดู EP 2กันครั้งหน้านะคะนี่ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ